แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระตำหนักจันทร์ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทูลลาพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ และพระอัฐิสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะกราบถวายบังคมลาพระบรมอัฐิพระบาทพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระตำหนักเพชรซึ่งขณะนั้นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีและประธานสภาผู้แทนราษฎรรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกพระราชทานกระแสพระราชดำรัสในการทรงลาสิกขา แล้วเสด็จขึ้นพระตำหนักปัญญา ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับณพระตำหนักทรงพรต เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระตำหนักบรรจบเบญจมา ทูลลาเจ้าประคุณสมเด็จพระบรมราชูปัทยาจารย์ สมเด็จพระสังฆราชถวายสรงน้ำพระพุทธมนต์ถวายพระพร เสร็จแล้วจึงเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส และพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจุดธูปเทียนนมัสการพระพุทธชินสีห์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา เสด็จออกจากพระอุโบสถ ประชาชนคอยเฝ้าชมพระบารมีสองข้างทางเสด็จพระราชดำเนินผ่านอย่างเนืองแน่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับรถยนต์พระที่นั่งที่หน้าประตูพระอุโบสถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต จากการเสด็จออกทรงพระผนวชตามราชประเพณีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แสดงถึงพระราชศรัทธายิ่งในพระพุทธศาสนา อันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสืบไป